และเกิดอาชญากรรมทางเพศตามมา โดยพบว่าเด็กเกือบร้อยละห้าสิบมีประสบการณ์ทางเพศก่อนจะจบชั้นมัธยมปลาย มีการทำแท้งเกิดขึ้นมากกว่าปีละแสนราย
ตามมาว่าวันนี้สภาพสังคมครอบครัวของไทยนั้นถึงการล่มสลายแล้วหรือ
สภาพการเสียชีวิตของน้องยูโร ทารกเพศหญิงแรกคลอด ผิวขาวอมชมพู นอนคว่ำหน้าลำตัวพาดอยู่บนกำแพง ทั้งๆสายรกยังติดอยู่ที่สะดือ เป็นภาพที่หลายคนที่พบเห็นและติดตามข่าว สะเทือนใจเป็นอย่างยิ่ง ตำรวจสันนิษฐานว่าแม่เด็กคลอดลูกแล้วก็จับเด็กโยนทิ้ง เราจึงได้ยินข่าวของแม่ฆ่าลูก แม่ทิ้งลูก หรือการทำแท้งที่ตัดลมหายใจไปตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ
เชิญให้กับผู้ที่สวมบทบาทเป็นฮีโร่บนหน้าจอ คอมพิวเตอร์ จนสามารถมัดใจผู้เล่นให้เผชิญกับเหตุการณ์เบื้องหน้าได้เป็นเวลาแสนนาน
โดยมีการลงไม้ลงมือกันเล็กน้อย